ธาตุเหล็กต่ำต้องทำยังไงคะ ก็ในกรณีธาตุเหล็กต่ำเนี่ยหมอไม่แน่ใจว่าคุณแม่รู้ได้ยังไงนะคะ รู้จากการเจาะแล้วพบว่ามีเลือดจางหรือเปล่า หรือว่าเจาะเลือดเพื่อดูระดับธาตุเหล็กในเลือดนะคะ มันไม่เหมือนกันเนาะ คือถ้าหากว่าโดยปกติค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ธาตุเหล็กต่ำเนื่องจากอ่ะถ้าสมมติว่าเรารู้เพราะว่าเราเจาะเลือดแล้วพบว่ามีโลหิตจางเนี่ย เวลาที่เจอภาวะเนี้ยค่ะ ในช่วงตั้งครรภ์หมอก็จะต้องเพิ่มวิตามินบำรุงเลือดให้ ไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กหรือโฟลิกก็ต้องกินเพิ่มนั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าบังเอิญว่าเจาะเลือดเพื่อดูระดับธาตุเหล็กในเลือดแล้วพบว่าระดับธาตุเหล็กในเลือดลดลงเนี่ยแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีการรักษาเหมือนกัน ก็ต้องมีการให้ธาตุเหล็กเสริม ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบกินหรือรูปแบบฉีดก็ตาม ซึ่งตรงนี้หมอเชื่อว่าคุณหมอเขาน่าจะพิจารณาในเรื่องของการรักษาอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีปัญหาธาตุเหล็กต่ำก็คือรักษาก็คือให้ธาตุเหล็กเสริมนั่นเองนะคะ ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นค่ะ ส่วนเรื่องของการรับประทานอาหารปกติประจำวันของเราก็ทานปกติได้เลยนะคะ เพราะว่าในอาหารทั่วๆไปเนี่ย ถ้าในกรณีที่มีปัญหาธาตุเหล็กต่ำแล้วนะคะ การกินอาหารเพื่อให้ธาตุเหล็กสูงขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าร่างกายเราดูดซึมได้ไม่เยอะนะคะ โดยมากเราก็ต้องให้ธาตุเหล็กเพื่อเสริมเข้ามาตรงๆนี้แหละค่ะ จะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุดนะคะ